สวัสดีค่ะ นี่เป็นพลูคาวแดงนะคะ เป็นพลูคาวแดง แต่ว่า ทำไมถึงเป็นใบลายอันนี้ ไม่รู้จริงๆค่ะ มีลายที่เป็นสีบานเย็นแบบนี้ แล้วก็ ลายแบบนี้ ลายแบบสีเขียว แล้วก็แบบนี้ก็มีนะคะ และ ที่ยังไม่ลายก็มี เนี่ยค่ะ นี่คือพลูคาวแดง ก้านจะแดง มันแปลกมากค่ะ มันด่างได้ยังไงก็ไม่รู้ ขอเจ้าของบ้านเอาไว้แล้วนะคะว่าขอเก็บ เขาอนุญาตแล้วค่ะ วางไว้ตรงนี้ สีลายๆยังไม่อยากเก็บค่ะ เสียดาย เขาสวย เก็บต้นอ่อนที่ แต่พลูคาว ที่จะเป็นยา ใบมันจะเป็นจุดน้ำตาล จะลองพยายามมองหา เป็นจุดน้ำตาลค่ะ เหมือน อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้แมลง ไอ้แมลงที่เป็นตัวดำๆเล็กๆค่ะ มันมาชัย มันมาชอนชัยกินน้ำเลี้ยง วางไว้ตรงนี้ เก็บตรงนี้ดีกว่า เก็บตรงบันไดก่อนดีกว่าค่ะ นี่ <laughs> ที่บันไดก็มี เนี่ย เห็นไหมคะ แดงแบบเนี้ย ก้านจะแดง คือพลูคาวแดง อันนี้ก็เก็บไป ไม่รู้ว่าที่บ้านเรามีไหม พลูคาวแดงด่างแบบนี้ค่ะ สำหรับเมืองนี้นะ หมายถึงเมืองนี้ค่ะ เยอะเลย ค่ะ อยากเจอที่เป็นใบสีน้ำตาล เป็นจุดน้ำตาลน่ะ นั้นน่ะ ยาเป็นยาดี โอ้โห อันนี้ถอนขึ้นมาทั้งรากเลยอ่ะ นี่อันนี้ออกดอกแล้ว เก็บตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นกลัวสนามที่เขาตัดไว้เสียทรง นี่ออกมาตรงนี้ ก้านแดง ดูสิ ไอ้ตัวที่ว่าเป็นปีกดำๆตัวเล็กๆเท่านิ้วเล็บนิ้วก้อย มันกัดทีนะ มันกัดทีนะ ใบแหว่งหมดเลย ที่ หวังว่ามาครั้งหน้านะ ใบพลูคาวคงไม่แหว่งนะคะ ตรงนี้ ไม่มีใบที่เป็นสีน้ำตาล เสียงเด็กผู้ชาย เล่นอันที่เป็นแผ่นๆนะคะ เรียกไม่ถูก แล้วไถไปอ่ะ นี่ ดูสิ ดูใบค่ะ บางคนเขาซื้อมาปลูก เพราะเขาเห็นว่าใบรูปทรงสวยค่ะ โอ้ เสียงเลยสิ ดีนะไม่เปิดเพลงด้วย เยอะจังเลย งามด้วย สังเกตนะ ต้นนั้นต้นเล็กๆนี่ยังด่างเลยเนี่ย เล็กๆนี่ก็ด่าง มันเป็นพันธุ์มันแน่ๆเลยค่ะ เป็นพลูคาวพันธุ์ด่าง อ้าว ท้องร้อง ท้องร้องจอกเลยค่ะ เลยเวลากินข้าวเย็นแล้ว แสดงว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ ถ้าอยู่หมาเขาเห่าแล้ว แล้วเด็กคนนั้นนะ ที่เล่นดังโคมคามเนี่ย เล่นอยู่หน้าโบสถ์นะคะนะ โอ้เยอะแล้ว เยอะแล้ว กลัวจะกินไม่หมด เห็นไหมทำของเขาแหว่งไปเลย เขาตัดเป็นพุ่มแหว่งไปเลย เก็บตรงนี้ เก็บตรงลาย ลายเขียว สนามเขาจะได้ไม่แหว่ง มันเป็นพันธุ์ด่างจริงๆด้วย เป็นพันธุ์ด่าง แต่ว่าใต้ใบก็แดงนะคะ ดูลาย ท่านผู้ชมเวียนหัวแน่ๆเลยค่ะ มันทำให้นิ่งไม่ได้จริงๆนะคะ iPad เนี่ย เนี่ยถอนเนี่ยไปปลูกได้เลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ต้นด่าง ตรงนั้นก็เยอะ ไปเท่านี้ นี่ค่ะ เก็บไปเท่านี้ เพราะวันนั้นก็เก็บไปเยอะ นี่ค่ะ เก็บอีก เก็บอีกดีไหม มันทำให้สนามเขาแหว่งอะดูสิเนี่ย แหว่งไปเลยอะ ตรงนี้ดีกว่า มันลาม อันนี้ลามออกมา เก็บตรงนี้ ตรงนี้ลามออกมา เกะกะทางเดิน อุ้ย กรอบจัง กิ่งเปราะหน้าดูเลย เชื่อไหมคะ แค่ใช้นิ้วโป้ง เด็ดผักเนี่ย เจ็บเล็บเลย อายุมากขึ้นเนี่ย เจ็บนั่นเจ็บนี่ ง่ายง่ายค่ะ นี่ขับรถดังๆแต่ไม่เปิดเพลง ตรงนี้ โอ้ย มีด่างชมพูกับด่างเขียว เนี่ยค่ะแบบนี้เป็นด่างเขียว ส่วนอันนี้เป็นแบบไม่ด่าง เนี่ยค่ะ ขอขอบคุณ หมายืนมอง หมายืนมองเจ้าเด็กนั่น ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย โอ้โห เล่นอยู่หน้าโบสถ์ ไถมาตรงที่เป็นบันไดจากประตูโบสถ์ แล้วมันจะเป็นบันไดแล้วก็เป็นขั้นบันไดไง ไถตรงนั้นมา ไม่กลัวพื้นเขาแตกเลยเนาะ นี่ค่ะ จบคลิปตรงนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดี ขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ